อันนี้เป็น A-Class เอ หนึ่งแปดศูนย์ Progressive Saloon ครับ เขาเขียนแต่ว่า ห้าจุดเก้า ลิตรต่อร้อยกิโล แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้บอกราคา ไม่ได้บอกราคาเหมือนกับ อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ พอดีคนสิงคโปร์เข้ามาดูพอดี เดี๋ยวรุ่นนี้น่าจะเหมือนกับประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าประเทศไทยเราจะเขียนว่า เอ สองร้อย เรามาดูคันนี้ <laughs> คันนี้เป็น แฮชแบ็ก เอ หนึ่งแปดศูนย์ Progressive ที่เป็น แฮชแบ็ก ภายในครับ คือที่นี่เขาเบาะเขาไม่ไม่ไม่เป็นไอ้นี่ฮะ เบาะเขาไม่ได้เป็นไฟฟ้า เขาเป็นเบาะที่แบบ ต้องใช้มือดึง เลื่อนเข้าเลื่อนออก ฟังก์ชันคล้ายๆกันกับ B-Class เมื่อสักครู่นี้ครับ คล้ายๆกันเลย ท้ายไม่รู้เป็นไฟฟ้าหรือเปล่า ไม่เป็นครับ ท้ายไฟฟ้าต้องปิดเอง แต่เบาะเบาะปรับพับได้ เป็นแฮชแบ็ก เห็นวิ่งบนท้องถนนเหมือนกันครับ ก็สวยอยู่นะครับ เป็นรถที่แบบ ขับในเมืองต้องการสมรรถนะที่ดีของ Mercedes ก็ไม่เลวครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้ายังคงความสวย แล้วดูนำสมัยกับ A-Class ที่เป็น แฮชแบ็ก ครับ